บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมเครื่องซักผ้าตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นเครื่องซักผ้าฝาบนยี่ห้อ LG นะ LG ขนาดนะ ขนาด 10 กิโลกรัมนะ 10 kg นะ ขนาด 10 กิโลกรัมนะ 10 กิโลกรัม รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันว่ารุ่นอะไร รุ่นมันอยู่ข้างหลังนะ ต้องเดินมาข้างหลัง เครื่องซักผ้า อ้าว นี่มันอะไรเนี่ย ไม่ใช่ LG เนี่ยนะ ตัวเครื่องตัวถังเป็นโตชิบ้านะ ฝาบน เอ้า ฝาบนเป็น LG เอ้า แล้วยี่ห้ออะไรกันแน่เนี่ยฮะยี่ห้ออะไรกันแน่ ส่งไปซ่อมที่ LG บอกของโตชิบ้านะ ส่งไปซ่อมที่ศูนย์โตชิบ้า ศูนย์โตชิบ้าบอกของ LG ไม่ใช่โตชิบ้า โอ้ย <laughs> ปวดหัวแย่เลยนะ ปวดหัวแย่เลย <laughs> ไม่รู้จะส่งศูนย์ซ่อมไหนเลยนะ โอเค อาการเจ้าของบอกว่าปั่นแห้งได้แต่ซักไม่ได้นะ ก็หมุนได้นะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะทดสอบป้อนไฟเข้าไปสินะ ว่าจะเป็นอาการอย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะ เดี๋ยวช่างทวีปเสียบปลั๊กก่อนนะ เสียบปลั๊กก่อนนะ เอาเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ อ้าว เปิดสวิตช์แล้วนะ เปิดสวิตช์แล้ว อ้าว เปิด power on อ้าว กิ้งกอง กิ้งกอง power on นะ กดเริ่มโปรแกรมเลยนะ สตาร์ทเลยนะ กดสตาร์ทเลย เห็นไหม ใบซักก็หมุนนะ หมุนซ้ายหมุนขวานะ ใบซักก็ทำงานนะ หมุนซ้ายนะ หมุนขวานะ ซ้ายขวาก็หมุนนะ โอเค เดี๋ยวจะนะ เดี๋ยวปิดก่อนนะ 48 เห็นไหม 48 นาที โอเค ปิดก่อนนะ ช่างทวีปปิดก่อนนะ ปิดเครื่องก่อนนะ ช่างทวีปปิดเครื่องก่อน โอเคนะ เดี๋ยวช่างทวีปจะทดสอบ ต่อน้ำเข้าไปนะ ต่อน้ำเข้านะ ต่อน้ำเข้านะ โอเคนะช่างทวีปก็ต่อท่อน้ำเข้าเรียบร้อยแล้วนะต่อท่อน้ำเข้าเรียบร้อยแล้วนะเอาเปิดน้ำเถอะเปิดน้ำเข้าเครื่องเอาละเปิดน้ำเข้าเครื่องแล้วนะ เปิดน้ำเข้าเครื่องแล้ว เอามาเปิดเครื่องเถอะเปิด อึ้งกองกิ้งกองนะ เอากดสตาร์ทเลยนะเริ่มเถอะเริ่มซักเลยนะกดสตาร์ทนี่นะสตาร์ท กิ้งกอง นะ ใบซักทำงานแล้วนะ ใบซักทำงานแล้ว อ้าวนะ น้ำไม่เข้าเครื่องนะ น้ำไม่เข้าเครื่อง นะ ทำให้ไม่ซักนะสาเหตุนะสาเหตุว่าปั่นได้นะแต่ ซักไม่ได้สาเหตุอาจจะมาเกิดโซลินอยด์น้ำนะไม่ทำงานนะ สาเหตุอาจจะเกิดจากโซลินอยด์น้ำไม่ทำงานนะโอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะมาปิดสวิตช์เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะก่อนอื่นเดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะปิดเครื่องก่อน นะ สาเหตุที่ไม่ซักอาจจะเกิดน้ำไม่เข้าเครื่องนะ ก็เลยไม่ทำงานนะเครื่องก็เลยไม่ทำงานนะ โอเคปิดเครื่องก่อนนะปิดตัวนะ ปิดสวิตช์ถอดปลั๊กก่อนนะปิดสวิตช์ถอดปลั๊กนะอย่าเล่นกับไฟนะมองไม่เห็นนะไฟมองไม่เห็นนะอย่าประมาทเชียว <laughs> นะโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบโซลินอยด์น้ำกันนะตัวนี้นะ ก่อนอื่นเราก็ปิดวาล์วน้ำก่อนนะ ปิดวาล์วน้ำ เอาแล้วนะเอาน้ำออกนะเอาสายยางน้ำเข้าออกนะ โซลินอยด์น้ำไม่ทำงานนะพอโซลินอยด์น้ำไม่ทำงานเครื่องซักผ้าก็ไม่ปั่นซักนะมันก็เฉยอยู่งั้นแหละนะ เอานะเดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบโซลินอยด์น้ำกันนะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องถอดน็อตออก2ตัวนะ ตัวนี้1ตัว 1ตัวเป็น2ตัวนะเป็นน็อตยึดฝาครอบไอ้วาล์วโซลินอยด์น้ำนั่นนี้นะเราก็ใช้แจบล็อกเบอร์8นะ ยี่ห้อ LG Shiba <laughs> นะ LG Shiba <laughs> เคยได้ยินหรือเปล่านะ ยี่ห้อ LG Shiba <laughs> นะ เอาละออกมาแล้วนะ2ตัวออกมาแล้ว นะเดี๋ยวเราก็งัดอันนี้ออกมาเลยนะเนี่ยนะ เดี๋ยวเราก็งัดออกมาเลยนะ นะ เอาละนะ เราก็เปิดฝาครอบออกเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปนี่คือวาล์วน้ำเข้านะหรือเขาเรียกว่าโซลีนอยด์น้ำนะ เป็นขาเดียวนะขาเดียวนะ LG นี่โซลีนอยด์น้ำขนาด10 โลนี่เขาจะมีขาเดียวนะ ขาเดียว นะโอเคนะก่อนอื่นนะวิธีตรวจสอบนะวิธีตรวจสอบเดี๋ยวเราก็จะเช็คไฟนะ ไฟที่มาเลี้ยงโซลีนอยด์น้ำเนี่ยนะว่ามีไหม นะ ว่ามีไหมเป็นไฟ220 โวลต์นะ ไฟ220 โวลต์ AC นะเดี๋ยวเราก็จะใช้มิเตอร์เนี่ยนะใช้มิเตอร์เข็มเนี่ยนะ ตั้งไปที่ย่าน250 โวลต์ AC นะ ACV เนี่ยนะ นะตั้งไปที่250 โวลต์ AC นะเพราะเป็นไฟบ้านนะไฟ220 โวลต์แต่เราตั้ง250 โวลต์นะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ปลายเข็มมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะ จิ้มคร่อมไปที่นี่เลยนะนี่นะที่เป็นสีฟ้าเนี่ยนะ เนี่ยนะเดี๋ยวเราจิ้มคร่อมไปเลยนะเดี๋ยว เราขยับออกก่อนนะขยับ นะขยับออกหน่อยนะ ขยับออกหน่อยเอาละ เอาละนะขยับออกแล้วนะให้มันมีร่อง เข็มมิเตอร์ลงได้นะให้มีร่องเข็มมิเตอร์ลงได้นะโอเคนะเดี๋ยวเราก็จะเอาสายมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะจิ้มคร่อมไปที่ขาทั้งสองขานี่เลยนะ สีดำอยู่ด้านไหนก็ได้นะสีแดงอยู่ด้านไหนก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวไปเปิด เครื่องซักผ้าก่อนนะเปิดเครื่องซักผ้าแล้วกดสตาร์ทนะแล้วเราก็เอาเข็มมิเตอร์เนี่ยมาจิ้มอย่างนี้นะแล้วดูมิเตอร์เสีย นะ ว่ามีไฟมาเลี้ยงไหมเข็มมิเตอร์ขึ้นไหมนะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ อ้าวล่ะนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะเสียบปลั๊กก่อนนะเสียบปลั๊กก่อนเอาเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์อ้าวช่างทวีปเปิดสวิตช์แล้วนะ ช่างทวีปเปิดสวิตช์แล้วนะเดี๋ยวช่างทวีปจะเปิดเครื่องนะ กิ้งกล่องกิ้งกล่องแล้วนะเอาช่างทวีปเปิดสตาร์ทเลยนะกดสตาร์ท เอาละสตาร์ทแล้วนะ เราก็เอาไปเข็มมิเตอร์ดำแดงนะจิ้มคร่อมไปเลยนะ แล้วดูสิเข็มมิเตอร์ขึ้นไหมนะ เข็มมิเตอร์ขึ้นไหมอ้าวเข็มมิเตอร์ขึ้นนะนั่นเห็นไหม เห็นไหม เข็มมิเตอร์ขึ้นเท่าไหร่240นะ 240 โวลต์นะ ไฟมานะมีไฟนะ240 โวลต์เห็นไหมนะเข็มมิเตอร์ขึ้นนะ240 โวลต์นะแสดงว่ามีไฟมานะ แสดงว่ามีไฟมาเลี้ยงโซลีนอยด์น้ำแต่โซลีนอยด์น้ำไม่ทำงาน ปัญหาก็คือโซลีนอยด์น้ำเสียนะเสียเจนะเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนโซลีนอยด์น้ำตัวนี้นะวาล์วน้ำเข้านะปิดเครื่องก่อนนะปิดก่อน เอาละ ปิดสวิตช์ถอดปลั๊กนะเอาละนะปิดสวิตช์ถอดปลั๊กแล้วโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนโซลีนอยด์น้ำกันนะเราจะมาเปลี่ยนกัน ก่อนอื่นนะก่อนอื่นเราก็ดึงซ็อกเก็ต ไฟออกก่อนนะซ็อกเก็ตไฟที่มาเลี้ยงโซลีนอยด์น้ำเนี่ยดึงออกเลยนะดึงออกตรงๆเลยนะดึงออกเลย เอาละ นะ เสร็จแล้วอันนี้นะแล้วก็งัดขึ้นนะนี่นะ งัดขึ้นแล้วดึงมาทางนี้นะงัดขึ้นนะ ดึงออกดึงออกนี่นะออกมาแล้วเห็นไหม ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ยี่ห้อ LG นะเป็นซิงเกิลนะ single valve นะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่วาล์วเดียวนะมีวาล์วเดียวนะวาล์วเดียว โอเคนะมันเสียนะมีไฟมาเลี้ยงนะมีไฟมาเลี้ยงแต่ว่า โซลีนอยด์ไม่ทำงานนะโอเคเดี๋ยวช่างทวีปจะไปเบิกอะไรมาก่อนนะ คอยสักครู่ เอาละนะ ช่างทวีปก็ได้เบิก วาล์วตัวใหม่มาแล้วนะโซลีนอยด์น้ำนะยี่ห้อ LG นะ อันนี้เป็นตัวใหม่นะ เอาละ นี่นะนี่ช่างทวีปเบิกมาใหม่แล้วนะเบิกมาใหม่แล้วตัวใหม่นะ ยี่ห้อ LG นะรุ่นเดียวกันนะรุ่นเดียวกันนะรุ่นเดียวกันโอเค นะเดี๋ยวเราก็จะใส่กลับคืนเข้าไปนะใส่กลับคืนเข้าไปนะวิธีใส่ นะวิธีใส่นะวิธีใส่นะอันนี้จะเป็นรูน้ำเข้าเห็นไหม รูน้ำเข้าสำหรับเสียบ โซลีนอยด์ตรงนี้นี่ด้านน้ำออกนี่นะน้ำเข้าตรงนี้นะออกตรงนี้นะ อันนี้เป็นรูน้ำออกเห็นไหมเราก็เอาทางด้านเนี้ยนะด้านรูน้ำออกนะเสียบเข้าไปในรูนี้เลยนะ เสียบเข้าไปในรูนี้เลยนะเราก็ยก ตรงไอ้วาล์วน้ำเข้านี่ยกขึ้นก่อนนะยกอย่างเงี้ยนะนอนอย่างนี้ไม่ได้นะนอนอย่างนี้มันใส่ยากใส่ไม่ได้นะ ใส่ยากใส่ไม่ได้เราก็ตั้งนี้ก่อนนะตั้งนี้ก่อน นะเอาทางนี้เข้านะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ แหย่เข้าไปนะแหย่เข้าไปให้สุดเลยนะ นะดันเข้าไปให้สุดเลย เอาละสุดแล้วนะเอาทางนี้ขึ้นแล้วนะเอาทางนี้ขึ้น เอาละสุดแล้วนะสุดแล้วนะเราก็หมุนนี่ลงนะนี่นะหมุนลงงี้นะหมุนลงนะ จะเห็นขาสองขาเนี่ยนะ ให้เข้าไปอยู่ข้างในแผงนี้นะ แล้วก็งัดแผงนี้ออกมาหน่อยนะเนี่ยงัดออกมาหน่อยนะ กดลงอ่ะกดลงนะกดลงนะงัดออกมาหน่อย กดลงไปเอาละนี่เข้าแล้วเห็นไหม นะ เอาละนะเขาอยู่อย่างนี้นะ เขาไม่มีตะกรูล็อกหรอกนะเนี่ย เขาอยู่อย่างนี้นะไม่มีตะกรูล็อกนะอยู่อย่างนี้นะ โอเคแล้วก็เสียบ นี่สายไฟนะ อันนี้สายไฟนะที่เราถอดออกเมื่อกี้นะไฟมาเลี้ยงโซลีนอยด์น้ำนะเราก็ใส่คืนเข้าไป นะ ปึ๊บเอาละเห็นไหม นะเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยนะต่อไปนะเราก็เอาฝาครอบนะปิดเข้าที่เดิมนะฝาปิดเข้าที่เดิมนะ อันนี้รูนะใส่ รูให้ตรงนะใส่ไปก่อนนะใส่อย่างนี้ก่อนนะ ใส่รูวาล์วน้ำเข้าก่อนนะเนี่ยนะสวมเข้าไปนะเอารูสวมเข้าไปก่อนนะนี่สวมอย่างนี้นะ แล้วก็กดลงไปนะตรงแล้วนะ สองข้างตรงแล้วรูตรงแล้วแล้วกดลงไป เอาละนะเรียบร้อยขันน็อตสองตัวนะขันน็อตสองตัว เอาละ นะเอาละอีกตัวหนึ่ง เอาละแน่นแล้วแน่นแล้วนะ ต่อไป เราก็ ประกอบกับเข้าที่เดิมเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะต่อน้ำนะ ต่อน้ำเข้านะต่อน้ำเข้าเครื่องนะแล้วก็เปิดสวิตช์เปิดไฟเปิดเครื่องนะดูซิว่าจะใช้ได้ไหมนะเอาละนะช่างทวีปก็ต่อวาล์วน้ำเข้าเรียบร้อยแล้วนะต่อวาล์วน้ำเข้าเครื่องซักผ้าเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วเอาละเปิดวาล์วน้ำแล้วนะเปิดวาล์วน้ำแล้วเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้วเอาเปิดสวิตช์ อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันสินะว่าจะใช้ได้ไหมนะเอาเปิดเครื่องเลย อ้าวเปิดเครื่องแล้วกิ้งกองกิ้งกองนะกดสตาร์ทเลยนะกดซักเลยนะกดซักเลย ปึ๊บเอาละ นะ นะช่างทวีปก็ได้ใส่ผ้าไปนะทดสอบนะ ใส่ผ้าทดสอบไปนะอันนี้กำลังชั่งน้ำหนักอยู่ นะ เอาละน้ำมาแล้วนะดังกึดกึดนะ น้ำเข้าแล้วน้ำเข้าแล้วนะ นะเดี๋ยวลองดูสินะว่าเครื่องซักผ้าจะทำงานไหมนะ คอยสักครู่นะคอยสักครู่เดี๋ยวพอน้ำเข้าได้ระดับนะน้ำเข้าได้ระดับ มันก็จะทำงานเองนะมันก็จะปั่นซักโดยอัตโนมัตินะคอยสักครู่นะคอยสักครู่ ทำงานแล้วนะทำงานแล้วทำงานแล้วเห็นไหม นะเครื่องซักผ้าทำงานแล้วอ้าว นะ DE นะ ให้ปิดฝานะให้ปิดฝาให้ปิดฝานะ นะขึ้น DE ให้ปิดฝานะปิดฝาเอาปิดฝาก่อนปิดฝา นะ ทำงานแล้วนะ เห็นไหมเห็นแวบๆไหม นะน่ะเห็นแวบๆแวบๆนะ เห็นไหมเห็นถังปั่นไหมแวบๆแวบๆนะ นี่ทำงานแล้วนะทำงานแล้วทำงานแล้วนะ โอเคนะเครื่องซักผ้าก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากครับ กรุณากดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ